นี่เหี้ยหน้าแตกไป
ก็โนแมนปากมากไง
แม่งเอ้ย
ตาตา
หมันหน้าแล้วเกิน ปากหวานดูแม่งมาเนี่ย
ก็บอกให้ปักหวาน
แฟนคลับเรียกร้องอะ
ครับเรียกร้อง ไอ้ปอมกูก็เอาตอนนี้
เฮ้ยเก็บสตันเลย
ปิ๊งก็พอเวลามามันเตะไก่ไปเลย
เอา โอ้
เสกเลยเออเสกมันจะหายเลยไงนี่ไม่ใช่นะ
เฮ กแล้วตัวมันหาย
ไอเย็น
สตันตัวไม่หายแล้วเดี๋ยวนี้
เตา โอ้ยขนน็อตมาแล้ว อีกแล้ว
ศาสตร์จะเอากูเหรอโอ้ยกระทืบกูเลย
หืมเจ๊ตาย ตกกูสิ
เดี๋ยวต้องต่อแล้วยาวครับ
จานเต่าอ่ะ อุ้ยหมาย อ้าว มึงทำอะไรปะก
ไม่มีใครสนใจกูเลยู
ไอ้เหี้ยเลยเฮ
โดนตีกูกันสามคนไม่มีใครสนใจกูเลย
ฮอน เพิ่งมาถึง
แม่งลุมตีกูกันอยู่สามตัว
ช่วยเจ๊อยู่
โอ้ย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 
อุ้ยสตันสตัน
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อ้าวเหี้ยเต่า
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยกูโดนทีมยิงจะตายอยู่แล้ว เจ๊เอาแมทมาเอากูแล้ว โอ้ยข้างหลังเนี่ยมาเป็นตัวเป็นตอนเลยโอ้โหเจ๊เท่
โอ้ยโนแมส
โอ้ย
ไม่มี skill ไม่มี mana ที่มัน
ไอ้ยากลุงกูตามดันนู่น
ไม่แดกกูหรอก
ไอ้สัตว์คีตีกู
อ้าว
พระกลับบ้านเลยพระ
ไม่กลับเว้ย
เชื่อมันดิเฮ้ย
กลับเว้ย คนมันเทพแบบคิงคิงรู้จักว่าแบบคิงคิง
เริ่ม hardcore โอ้ย เริ่ม hardcore
เดี๋ยวแม่งตรงกลับบ้าน
โอ้ วิสเลเยอร์ตัวเดียว
โอ้ยไม่ตาย
น้องไงอะไรกับกูนักหนาเนี่ยฮะ
โอ้ยทีนึงไอ้พระโอ้ไอ้พระ โอ้ยดีนะมีมาตะขอ
ไอ้เฮียโดนใบอีกแล้วโอ้ยละเกียด เจียว
เอาเปล่าคนรอดเอาเปล่าหนึ่งเอาเปล่าไอ้สัตว์
ไม่เอากลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
โดดหนีไปแล้วมั้งโดดหนีไปแล้วโดดหนีไปแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
โดดไปแล้วแมสมาแมสมาแมสมา โอ้
เจ๊กูโดนเว้ย
ฉากนี้กูไม่ดู
ฉากนี้กูส่งตัวปลอม
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่กูเจอมาเนี่ยอะไรเนี่ยเจ๊
เอาเปล่า ปัดหน้าแม่งเลย
ก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เพิ่งวิ่งกลับมาจากนู่นเก็บรูนมา
ตัวท้ายกูด้วยนะกูจะออกนะ
กูมีพยานหลักฐานด้วย
นี่ไอ้เหี้ยโอ้โหเป็นดง โอ้เป็นดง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 
นี่หน้าตาโอ้ยเหี้ยกูขอโทษกูขอโทษ
เป็นดง ดงคนหล่อเลยเป็นดงเลย
กูขอโทษ
เป็นดง เป็นดงลูก
โอ้โหสัตว์เอ้ย
ไอ้เย้
กูเพิ่งออกมาเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโดนแบบนี้โอ้โดนรูท
พี่เก่งครับจริงอาย
มีไม่กลัวหนีผ่าน
สักหนึ่งดิ
ได้กูจัดให้
ระวังไอ้นี่กลับนี่กลับนี่กลับอนาเขามีนี่กลับ
ฮะ กูขอเติมเลือดก่อนเพื่อความปลอดภัย
เลื่อนดิเอาเลื่อนให้กูบ้างดิ
เติมแล้ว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 มีอยู่
จัด
น้ำมีมานานแล้วนะ
เดี๋ยว
ไม่เอาเอาลีอย่างเดียว เอา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยใครโดนแล้วน่ะ ลงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโดนมึงไงล่ะคนนอตหล่อเลยไหมล่ะมึง อะไรนักหนาล่ะ
อ้าว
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 น้องแมทอยู่ไหนวะเฮ้ย น้องแมท
<laughs>
หวานเหลือเกินนี่
ลุงสวยปะลุงสวยอะ
อ้าวนี่ไงวาดฟ้านี่ไงโอเค
ลุงสวยปะ
จะล่อกูเหรอ
คนออสเบื่อคนออสเบื่อไปพักเนี่ย โอเค เตา
จะล่อกูเหรอคิดผิดมั้ง
ไม่ให้แต่ว่าก็คอให้ลุงไงแล้วมันเปิดเอาแบบเปิดติแล้วมันหันมาตีไทย
เออ
เหวอดิ
แล้วเลยจะตัดแล้วให้ลุงตี
เหวอดิ หน้ามึนเนี่ยน้องแมทอ่ะ
สวยแล้วไม่มีสเต็ป
เฮ้ย โนแมดได้เจาะเกาะไว้เฮ้ย
เฮ้ยมันปักหวาดปะวะ ปักหวาดต้ม
มานาหน่อยนะ
เฮ้ยอย่าบังทางอย่าบังทางฮะ ไป มึงไปยืนคุมหวาดกูเลยนะไอ้สัตว์อ้าวแล้วใครปักหวาดพร้อมแล้วนะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงตรงกลางแม่งเลย
อะไรเยอะเก็บแรงเยอะที่สุด
หยอง
เอ้ยบุกดิเมื่อกี้ยังบุกสดๆอยู่เลยสัตว์
เอ๊ะอย่าบัง มันบิงใช่ไหม
รอพี่
ยังไม่มีบิงนี่หว่า
อันตี
มึงยิ้มรออะไรอยู่มึงรออะไรอยู่
มาไอ้สัตว์กูซูมเลยแหละไอ้เหี้ย
อะไร อะไร
ครึ่งหลอดครับ
ฮะ อ้าว เอาแล้วเหรอ
อย่ารีบ
อุ้ยยิ้มหาย
ไหนอย่ารีบ
มึงเอาเหรอเอ้ยอย่า เต่า หาย เอ้ยวิสเลหล่อ สเลเยอร์หล่อมาก
กูหายตัวเลยไอ้เหี้ย
โอ้เมื่อกี้กูใส่อะไรบ้างวะ
ตีสดมึงลืมหายตัวไอ้สัตว์
อะไรวะลุงเนี่ย โอ้
ตัวหายตัวตอนแม่งตายแล้วไอ้เหี้ย
ปวด เราปวดเหตุ ต้องรีบจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวโคนอสเลยเกิด ได้ดิพี่ขึ้นไปตอดป้อมได้ทั้งทีนึง
โอ้ย
ตั้งทีนึงนะ พูดมันดูยิ่งใหญ่เลยดิเจ๊ได้ภูมิใจ
ผมอยากกินยากับลุงแย่
ใช่ข้างๆมาปะวะ ปักดูก่อน
สัตว์
ปักไว้ดูก่อนปักไว้ดูก่อนปักไว้ดูก่อน ฮะ อะไรมึงล่ะโคนอสไอ้สัตว์ฮะอะไรมึงโคนอสโอ้ยไม่ไปมอส ไปเทมอสไม่ต้องถึงรูหรอกมึงเอาวันนี้
เฮ้ยมีเจ็บมีเจ็บ
เจ๊เก๊
สัตว์เอ้ย
ฮะ อ้าวลงโดนแล้วอ๋อยังไม่ตายเนี่ย
เอา
เดี๋ยวกูหนีแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ้าวลุงกูไปตายอยู่นู่น
ไอ้ข้างๆหูเลยสตาร์ยังไม่รีสตาร์ยังรีไม่เสร็จแต่สาบรีเสร็จแล้วแต่ไม่ถึง บิงไปแล้ว
คิดถึงกูกันบ้างไหมนี่
อะไรมึงละเต่าไอ้สัส
สัตว์
โอ้ยโดนลูดโดนลูด ไอ้สัสโอ้นอสโอ้ยไปไป
ตีไม่ตาย
อ้าว โอ้ย หมดเลยทั้งมานาทั้งเลือด ใช้เห็นเลือดไหม แม่งมิดหลอด
สัตว์กูใบเหี้ย มึงจะไปไหน
เรื่องกูด้วยโอเค ได้ลูก หน้าป้อมแม่งจะเอาป้อมมาทีแล้วเนี่ย เร็วอีก600อีก600ไม่เอ็นมึงดังนะ ไม่ได้ใช้ skill นะจ๊ะ มันนะตัวแรกเลย เฮ้ยวาดหมด วาดหมด ปากไม้ปากไม้ครับ
น่าด่าไม่โดนกูหรอกไอ้เหี้ย เฮ้ยใครมีมานามีมานาให้กูนะ
เดี๋ยวนะกูหลอนนะ แมนมวย อะไรของมึงอะโคนอสแบบ อยากโดนอีกรอบใช่ไหมเนี่ยโคนอสเนี่ยสรุป โคนอสอยากได้โคนอสอยากตายเพราะกระสุนเงินอีกรอบใช่ไหม ฮะ โคนอสอยากโดนกระสุนเงินอีกรอบใช่ไหม
เนี่ยปิดเทอมมากิเวนเยอะ
มันอาจจะฆ่าแต่โดมไงฆ่าไม่ได้คิดดูดิ
ฆ่าไม่ได้จริงอ่ะ
หมายว่าต้องคอช่วย
เอาจริง เราจะคอทั้งสตาร์ทั้งเฮกโอ้โห ต่อดิลูกต่อดิ
โอ้ยสัตว์ไม่ตาย
ปากหวานในป่าแม่งเลยแบบเย้ยแม่ง
เอายังไงยังไง
อะไรอะไร
ปากหวานในป่าแม่ง
อะไร อะไร
อ้าว
โทษพาโทษ
อ้าว
อะไร
รักใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
โคดอสลุงยิงไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ ยแม่งกลับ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 
อุ้ย
กลับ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 
อุ้ย อุ้ย skill ปากหมาอุ้ยแทนไม่มวยอันไม่มวยหายไปเลยอ้าวที่หาย
เอาป้อมกลับเร็ว
อืม
ตีไปแล้ว ไหนจะถึงตัวมันวะเนี่ย
เออ
อย่าคิดอย่างนั้นเชียว
วาย
เปล่า เปล่าไอเต่ามันจะไปให้โซแกตฆ่า ตามยันนู่น
วายอะ
เฮ้ยเตะไก่แย้ว
โอ้ยเหี้ยไม่ผิด